Reforming business in economic turbulence.
ธุรกิจปรับตัวอย่างไรในเศรษฐกิจไทย 2024 ณัฐพงศ์ คุณากรวงศ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชน
เศรษฐกิจเปราะบางประเทศทะเลาะโลกร้อน คนเกิดน้อย และเทคโนโลยีบุก ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ พร้อมรับมือกับอนาคตแค่ไหนครับ ทุกท่านทราบดีนะครับว่าโลกยุคนี้เนี่ยยกระดับนะครับจาก VUCA ไปเป็น BANI เพิ่มเติมจากความไม่แน่นอนและซับซ้อนไปเป็นวิตกกังวลและเปราะบาง และยังเข้าใจยากด้วย ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยพร้อมรับมือแค่ไหนครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงทั้งวิธีการรับมือและผลกระทบจากแรงขับทั้ง 5 นะครับ จะแบ่งเป็น 2 เรื่องด้วยกัน เรามาเริ่มส่วนที่ 1 กันก่อนนะครับ ผลกระทบจากแรงขับทั้ง 5 ต่อธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มีอะไรบ้างครับ มี 3 อย่างด้วยกันนะครับ ขายช้าลงข้อ 1 ข้อ 2 ทุนขาดแคลน และข้อ 3 แข่งยากขึ้น เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันก่อนครับ ผลกระทบที่ 1 ขายช้าลงและกำไรลดลง จาก รายการ The Secret Sauce เนี่ยได้สรุปสถานการณ์เศรษฐกิจโลกนะครับในปี 2024 จากการประชุม World Bank IMF เมื่อช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมานะครับ เป็น 3 สูง 1 ต่ำนะครับ คือดอกเบี้ยสูง เงินเฟ้อสูง ภาระหนี้สูง แต่เศรษฐกิจเติบโตต่ำ ส่งผลอะไรกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์บ้างครับ กำลังซื้อลดลง ต้นทุนสูงขึ้น ความสามารถในการกู้ต่ำลงนะครับ และก็ส่งผลแน่นอนจะทำให้ขายช้าลงและกำไรลดลง ผมขอให้ดูภาพนี้อีกภาพครับ กราฟข้างหลังนี้เป็นภาพของยอดขายต่อโครงการต่อสัปดาห์ของ SC Asset นะครับ จะเห็นว่าปี 2023 เนี่ยเป็นปีที่วิกฤตโควิดจบลงแล้ว แต่ยอดขายต่อโครงการต่อสัปดาห์เนี่ยต่ำกว่าปี 2022 อีกนะครับ โดยเฉพาะไตรมาส 3 เนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่าตัวเลขเริ่มชะลอตัว นี่คือภาพระยะสั้นนะครับ ต่อมาคือภาพระยะยาว ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ พอเราพลอตกราฟมา 20 ปีเนี่ยเราจะเห็นว่าการเติบโตของอสังหาเนี่ยเติบโตไปพร้อมๆกับ GDP ของประเทศ และอัตราการเกิดของประชากร คนเกิดน้อยลง อัตราการเติบโตของธุรกิจต่ำลง ส่งผลกระทบเชิงลบกับธุรกิจอสังหาอย่างแน่นอนครับ เรามาถึง ผลกระทบที่ 2 ครับ ทุนขาดแคลน ผมคิดว่าทุกๆองค์กรเนี่ยเราเรียนรู้จากช่วงวิกฤตโควิดครับว่าทุกๆความไม่แน่นอนเนี่ยองค์กรจะทำสิ่งหนึ่งที่คล้ายๆกันครับ ก็คือเก็บเงินสดไว้ ตอนนี้โควิดจบลงนะครับ แต่สงครามยังไม่จบ การ default ของ bond high bond yield รวมถึงความไม่แน่นอนต่างๆ เงินทุนก็ไหลออก ทำให้หลาย ๆ องค์กรเนี่ยอยู่ในโหมดระมัดระวังตัวรอบคอบ ลงทุนก็ช้าลง ปล่อยกู้ก็ช้าลง และทุนเนี่ยเป็นธุรกิจเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ กับธุรกิจอสังหานะครับ ทุนเป็นมีผลทั้งเรื่องของการเติบโตและเรื่องของการอยู่รอด เพราะฉะนั้นผลกระทบข้อนี้ก็สำคัญมากเช่นกัน ผลกระทบที่ 3 ครับ แข่งยากขึ้น ไมเคิล อี พอร์เตอร์เนี่ยได้ให้นิยามนะครับของความได้เปรียบทางการแข่งขัน เอาไว้ว่าบริษัทที่มีความได้เปรียบทางการแข่งขันเนี่ยคือบริษัทที่สามารถทำกำไรได้มากกว่าคู่แข่ง และมากกว่าเป็นระยะเวลานานด้วยนะครับ โดยแบ่งกลยุทธ์เป็น 2 ส่วน กลยุทธ์ข้อ 1 คือเรื่องของต้นทุน กลยุทธ์ข้อ 2 คือเรื่องของความแตกต่างโดนใจ ผมขอใช้ ภาพนี้แทนสถานการณ์ตอนนี้ครับ รถคันนี้เก่า ไม่แตกต่างโดนใจ และยังแบกต้นทุนไว้เต็มหลังคาเลยนะครับ ต้นทุนคน ต้นทุนเงิน ต้นทุนของ หลาย ๆ บริษัทตอนนี้อยู่ในสถานการณ์นี้นะครับ ไม่แตกต่างโดนใจ ต้นทุนยังเยอะ ยุคนี้เป็นยุคที่ต้นทุนสูง เราสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันยากจริง ๆ ครับ บ้านหนึ่งหลังเนี่ยมีต้นทุนทั้งของมีทั้งเรื่องค่าใช้จ่าย เราอยู่ในช่วงที่ต้นทุนสูงขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่กำลังซื้อต่ำลงกำไรลดลง ความได้เปรียบทางการแข่งขันเนี่ยน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ นอกจากแข่งยากยังไม่พอ ยังมีความเหลื่อมล้ำสูงอีกนะครับ เพราะสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีครับ ในโลกที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงเวลา 200 กว่าปี มีการเปลี่ยนผ่านทางอุตสาหกรรมเนี่ย4ครั้งด้วยกันนะครับ ทุกๆ ครั้งสร้างความเปลี่ยนแปลงสร้างผลกระทบกับผู้คนมากมายขึ้นเรื่อยๆ กับทุกๆ อุตสาหกรรม แล้วก็ทุกๆ สิ่งทุกๆอย่าง และเร็วขึ้นเรื่อยๆ ทั้ง 4 ครั้งเนี่ยใช้เวลาสั้นลงเรื่อยๆนะครับ จากพลังงานไอน้ำไปเป็นพลังงานไฟฟ้า จากพลังงานไฟฟ้าไปเป็นอินเทอร์เน็ต จากอินเทอร์เน็ตไปเป็น Data นะครับ ยุคที่ 4.0 เนี่ย เป็นยุคที่เร็วที่สุด เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบ exponential เพราะหนังสือชื่อ The Future is Faster Than You Think เนี่ยพูดไว้อย่างน่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าเทคโนโลยีที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในยุค 4.0 ไม่ใช่เทคโนโลยีหนึ่งตัวนะครับ แต่เป็นเทคโนโลยีหลายตัวรวมกัน เรียกว่า Fusion of Technology ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่าง เทคโนโลยีที่ก่อตัวมาตั้งแต่ยุค 3.0 เนี่ยค่อย ๆ พัฒนาขึ้นมาแล้วมารวมกันในยุค 4.0 สร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก และนอกจากเทคโนโลยีหลาย ๆ ตัวยังมีอีกหนึ่งตัวที่อยู่เบื้องหลังของการเปลี่ยนแปลงในระดับ exponential นั่นคือ AI ครับ หนังสือ Future Skill เนี่ยพูดถึงคอนเซปต์ของแรงงาน workforce ในโลกยุคใหม่นะครับ ใช้ชื่อว่า the blended workforce ยุคนับจากนี้ไปมนุษย์จะทำงานกับ AI ช่วยกันนะครับ เป็นคอนเซปต์เหมือน Copilot ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน AI เนี่ยเขาพูดไว้นะครับเขาบอกว่า AI เนี่ยไม่ได้จะมาแทนคนนะครับ แต่คนที่ใช้ AI จะมาแทนคนที่ไม่ใช้ AI นะครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยี AI จะเป็นทั้งอุปสรรคและเป็นทั้งโอกาส ทั้งสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน และทำให้คนเสียเปรียบในการแข่งขัน นอกจากเทคโนโลยีนะครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องสำคัญ คือความคาดหวังใหม่ของ Gen Z ครับ Gen Z เป็น Gen ที่นับจากนี้อีก 10 ปี จะเป็น Gen ดาวรุ่งของโลกนี้นะครับ เพราะว่า Gen Z จะมีปริมาณจะเข้ามาในกลุ่มคนทำงานและเป็นลูกค้าของเรามากมาย เรามาดูกันครับว่า Gen Z เนี่ยตอนนี้ทั้งโลกเรา 7,000 ล้านคนมี Gen Z อยู่กี่คนนะครับ Gen Z มีอยู่ 2,000 ล้านคน อายุอยู่ที่ 11 ถึง 26 ปี มีการคาดการณ์ครับบอกว่าอีก 7 ปีนับจากนี้ Gen Z บวกกับ Gen Y จะมีสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ 60%นั่นหมายถึงส่วนใหญ่ของคนทำงานแล้วก็ส่วนใหญ่ของลูกค้า แล้ว Insight ของ Gen Z เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ Gen Z เป็นทั้ง Digital Native นะครับ เข้าสังคมใช้ชีวิตอยู่ในโลกออนไลน์ออฟไลน์แบบไร้รอยต่อ แล้วก็ Gen Z เนี่ยมองหาความจริงใจและความโปร่งใส และให้ความสำคัญอย่างมากนะครับ กับการทำงานในบริษัทที่ให้คุณค่าเรื่องสังคมและสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นวันนี้ผู้ประกอบการเนี่ยถ้าไม่เข้าใจ Gen Z นะครับ เราจะพลาดโอกาสการสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันอย่างมาก เพราะว่าเราจะขาดคนคุณภาพจากกลุ่ม Gen Z และเราจะไม่เข้าใจลูกค้ากลุ่มใหม่ เราก็จะพลาดโอกาสหลาย ๆ อย่างไปครับ